โอ้ย ไอ้โคตรร้อนเลยวันนี้ เดินหลงกันอยู่เนี่ยฮะบ้านแพ้วเนี่ย ดูดิมองซ้ายก็ป่ามองขวาก็ป่า ต้นมะพร้าวต้นกล้วยเยอะแยะหมดเลย เดินหาอู่ครับ เม่นโซล่าครับไม่รู้อยู่ตรงไหน ก็เดินกันไป เรายังไม่เจอก็เดินกันต่อไป เฮ้ย เจอแล้วครับ นี่ฮะ รถซิ่งครับ เป็นลางบอกที่ดีครับ ว่าเราเข้าใกล้อู่เข้ามาทุกทีแล้วครับหลังจากที่เราเดินกันมาเป็นระยะทาง นานมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเจอแล้วเม่นโซล่าครับ กับช่วงล่างของเขาครับ จะเทพขนาดไหนไปครับ
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track, no, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เม่นโซล่านะครับเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของอู่กันเลยครับสวัสดีครับเม่นครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเม่นครับผมเจ้าของอู่เม่นโซล่าครับ MSR บ้านแพ้วครับผม
หรือว่า MSR นั่นเองนะครับเม่นโซล่าครับที่นี่ครับ
ครับ
เรื่องช่วงล่างครับวันนี้เราจะมาเจาะกันดูนะครับที่วางอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ เป็นช่วงล่างนะครับของรถกระบะนะครับดีเซล common rail นะครับที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นกระแสนิยมเป็นอย่างมาก เรามาทำความรู้จักกับอู่กันดีกว่าทำไมถึงต้องเป็นเม่นโซล่า MSR มันมาจากไหนครับเม่นครับ
ครับผมก็เริ่มแรกคือเพื่อนเป็นคนตั้งชื่อให้ครับ
ครับ
ชื่อ ที่แรกเขาจะตั้งชื่อเป็นดีเซลอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ก็บอกว่ามันเหมือนคนอื่นเขามากไปว่าอะไรอย่างนี้เขาบอกเลยว่า งั้นเดี๋ยวเป็นเม่นโซล่านี่มาเท่ดีไม่เหมือนใครด้วย
ก็เรียกว่าบ่งบอกถึงความเป็นดีเซลนะ
ครับ ใช่ใช่
โซล่าเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าที่วางอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยครับสำหรับ ช่วงล่างของทาง MSR เนี่ย
ครับ
มีกี่ step ครับเม่นครับ
<coughs> ตอนนี้ก็มีอยู่มี ทั้งหมด3 step ครับผม
ครับ
ก็มีเป็น step แรกคือ step 1 step 1จะเป็น
ครับ
A arm A arm อย่างเดียวครับ A arm ข้างเดียวครับผม
ติดข้างเดียว
ครับ A arm อย่างเดียว
ก็คือรถที่สามารถขับขี่ได้บนท้องถนน
ใช่ใช่
สามารถติดตั้งได้
ครับ
อาการที่ได้สำหรับอาแขนเดียวเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงครับ
ก็ จะเห็นชัดเจนในช่วงออกตัวครับที่ปกติถ้าเกิดรถมันไม่มีอ่ะมันจะออกตัวแล้วมันจะเต้นเพลาท้ายมันจะเต้นครับผมแล้วก็ อันนี้จะเห็นได้พอใส่ปุ๊บเห็นได้ชัดเจนเลยครับผม
ก็คือลดอาการเต้นคือเรียกว่าลดอาการในของแรงกระทำที่มาจากเครื่องยนต์ที่มาจากช่วงล่าง
ใช่ ครับพอเวลาเต้นมากจะส่งผลกระทบไปด้าน ช่วงเกียร์ด้วยครับ
ระบบเกียร์
ครับ
มีผลด้วยเพราะว่าจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุด ยึดกับเพลาท้ายใช่ไหมฮะ
เพลาท้าย ครับ
มันก็จะจับเอาไว้
ครับ
ให้แน่น
ใช่ครับ
ก็คือ step นี้คือรถบ้านขับใช้งานทั่วไปไม่ต้องมีแก้อะไรเลย
ใช่ครับผม
ติดตั้งนานไหม step หนึ่ง
step หนึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงครับ
ก็อย่างเมื่อกี้นี้ที่เห็นมีรถติดทำไมก็ไม่นานนะผมว่า
ไม่นานครับแป๊บเดียว
ไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ
ครับไม่ถึง
ช่างเข้ามาลงกันปุ๊บแป๊บเดียว
ครับครับ
เสร็จละ
ครับ
และอีกหนึ่ง step อะครับ
อีก step หนึ่งจะเป็น step สอง step สองก็จะมี A-arm เดี่ยวครับแล้วก็มี
ครับ
anti-roll bar มีชุดย้ายตำแหน่งโช้คให้ครับผม
อันนี้คือ โช้คเนี่ยจะเป็นโช้คตั้งแล้วต้องบอกก่อนว่าปกติแล้ว โช้ครถกระบะเนี่ยมันจะไม่ได้ตั้งขนานกับพื้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าใส่ตัวนี้แล้ว
ก็อาจจะตั้งหรือว่าอาจจะเอียงนิดหน่อยก็ได้แล้วแต่ เลือกใช้ได้
มันดียังไงฮะกับการที่เราเอาโช้คมาตั้งเนี่ย
ครับช่วยระบบน้ำมันในโช้คครับให้ทำงานได้ดีขึ้นครับ
อ๋อ
เต็มที่ขึ้น
ก็เป็นสิ่งที่เรามองข้ามนะก็คือ โช้คอัพเนี่ยเวลามันอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งตรงเนี่ยมันก็ทำให้การทำงานของระบบวาล์ว
ครับ
เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะว่าน้ำมันมัน
ครับ
คือมันตั้งตรงอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วในตัวนี้ครับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่มันเยอะๆเนี่ยที่มันอยู่หน้าเราเนี่ยมันคือต้อง
ครับ
คือช่วยอะไรครับ
ตัวนี้เป็น anti-roll bar roll bar หรือว่าเหมือนไอลักษณะทำงานคล้ายๆกันโคลงครับแต่ว่ามันจะแข็งกว่าอันนี้สปริงจะแข็งกว่าครับ
ครับ อืม อืม
ช่วยถ่ายเทน้ำหนักจากสมมุติว่าเป็นรถบ้าน จะมีถังน้ำมันเดิม
ครับ
ก็ช่วยถ่ายเทถังน้ำหนักจากฝั่งถังน้ำมันเนี่ยให้ไปลงที่ล้อฝั่งขวา
แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วย ถาดแหนบนี่อ๋อเพราะว่าตำแหน่งโช้คมันเปลี่ยนไป
ครับครับ ครับมันจะบังคับกัน
ก็คือต้องมาอันนี้คือเซต2ก็คือ A-arm หนึ่งข้างแล้วก็ชุดนี้
อ่า ครับ
แล้วก็ถาด
ครับแล้วก็มีเป็นไอหูโช้คด้านบนด้วยครับ
แหนบ ครับ step 2เนี่ยถังน้ำมันยังอยู่ตำแหน่งเดิมได้
ใช่ครับก็
ใช่ไหมครับ
step สองเนี่ยตอนนี้ก็นิยมมากเลยเพราะว่า ตอนนี้มันจะมีรถแข่งรุ่นแบบรถบ้านยางบางอะที่เขาใช้กันใช้แล้วจบโอเคเลยครับเวลา60ฟุตดีทุกคัน
ครับ อ่าฮะ ก็คือใน step 2ที่ใช้กัน
ใช่ครับ
เพราะว่ากฎกติกาในเรื่องของการแข่งขันรถบ้านยางบางเนี่ยถังน้ำมันยังคงจะต้องอยู่ในตำแหน่งเดิมถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือชุดนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้แน่นอน
อ่าใช่
สำหรับ step 2 60 ฟุตสวยๆเลย
ครับ ครับผม
แต่เมื่อกี้ที่ออกไปดูก็ step แรกก็ตรงนะ take ออกไป
ก็ดีอ่ะก็โอเคแล้ว
อย่างในภาพนะครับที่เราถ่ายไว้ให้ดูกันนะครับอ่ะอีกหนึ่ง step ที่สุดเลย step แค่นี้
ครับ step แข่งก็จะมี step 2จะมีเพิ่ม A-arm ขึ้นมาอีก 1 อันเป็น arm คู่นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะมีไปพร้อมคันหน้า ถ้าเป็นต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเป็นลูกค้าผมจะส่งไปพร้อมคันหน้าเลย จะตั้งคันหน้าให้ใหม่เพื่อตั้งยอยใหม่ครับ
ก็คือสามารถคือเอาเรียกว่าให้มันยึดตำแหน่งเอาไว้ให้มัน แน่นมากขึ้น ให้มันเอาอยู่ให้มากขึ้น ต้องไปยึดกับคานหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือมีอะไรบ้างชุดแข่ง
ชุดแข่งก็จะมี A-arm คู่ แล้วก็ anti roll bar แล้วก็ชุดย้ายเนี่ยชุดนี้ชุดย้ายตำแหน่งโช้คครับ แล้วก็ผมจะตั้งขาหน้ากับเป็นคานหน้าเป็นกล่องขึ้นมา
ครับ
เอาไว้แทนสมมุติว่าเป็น all new ก็จะไว้แทนตำแหน่งแทนคานเดิม
อือฮึ
เพื่อที่จะตั้งยอย เพราะว่า all new คานจะอยู่ด้านบน
ใช่ฮะครับ
เวลารถโหลดเยอะ เพลากลางมันจะมีอาการหักเยอะ เราสามารถตั้งให้ตรงได้
ตั้งหยอยได้
ตั้งยอยได้ เหมือนลักษณะคล้ายๆ
อ๋อ
D-Max เก่าๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือยอยมันจะตรงว่างั้น
ใช่ครับ
มันจะไม่ย้วยลงมันจะไม่ห้อยลงมาไม่ตกท้องช้าง
ใช่ใช่ ครับ
ก็ step นี้แน่นอนเลยรถแข่ง
ครับ
เอาอยู่แน่นอน
ครับ
เรามาคุยกันเรื่อง สำหรับรถบ้านที่แบบว่าขับใช้งานปกติเงี้ยมันมีผลไหมกับการ เข้าโค้ง
ครับ
มันทำให้รถยึดเกินไปไหมอะไรไหม
ไม่นะครับ ก็ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
อ๋อ
ครับเพราะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันโค้งใช่ไหมสมมติว่ารถเราเดิมๆ
คือรถ ครับ
standard เงี้ย เราเข้าโค้งแรงๆเนี่ยรถมันจะเกิดอาการเทอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ฮะ
แล้วถ้าเกิดเรามีชุด anti ปุ๊บ รถมันก็จะเทน้อยลง ครับ
รถมันบิดตัวน้อยลง
ครับ เราสามารถจะเข้าโค้งได้เร็วขึ้น ครับ
อ๋อจริงๆมันก็เป็นผลดีเหมือนกันนะ
ครับ
คือตอนแรกเราก็ดูเราก็คิดว่าเออมัน ช่วยแค่ในเรื่องของทางตรงแต่จริงๆแล้วในเรื่องของการเข้าโค้งเนี่ยมันช่วยในเรื่องของรถบิดตัวน้อยลง
ครับ เราสามารถเข้าโค้งได้เร็วกว่าเดิม แล้วก็ตอนขี่ก็จะมั่นใจกว่าเดิมด้วยครับ
อืมชุดหนึ่งเนี่ยกะประมาณเท่าไหร่ฮะบอกราคาได้ไหม
ก็มี step 1 8,000แล้วก็ step 2 16,000 step 3 20,000ครับ
อืมก็ ราคาเอื้อมถึงครับสำหรับช่วงล่างดีๆนะครับของ MSR นะครับหรือ เม่นโซล่า นะครับ
ครับ
ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายไหมฮะ
ครับ ตอนนี้ก็มีเกือบทุกจังหวัดแล้วครับ
ก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้เลย
ครับผม
ในเรื่องของช่วงล่าง
ครับ
เข้าไปทำได้เลยตามตัวแทนจำหน่าย
สามารถ ใช่ครับ
ให้เม่นบอกช่องทางการติดต่อนะครับว่าอู่อยู่ที่ไหนครับ
ครับผม ก็อู่เมนโซล่าครับ MSR อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับผมเบอร์โทร 0910098004 ครับ หรือว่าติดต่ออีกทางช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook นะครับ Facebook เม่นโซล่าภาษาไทยครับผม
ก็สามารถเข้าไปสอบถามกันได้เลยเบื้องต้น
ครับผม
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็พามาดูนะครับ ช่วงล่างนะครับ A-arm นะครับ แขนคู่แขนเดี่ยวนะครับ anti roll bar นะครับ แล้วก็ ถาดรองแหนบนะครับ ที่จะ set up เข้าไปในตัวรถนะครับสำหรับรถกระบะนะครับ ในบ้านเราที่สามารถจะติดตั้งกันได้นะครับ ฝากไปด้วยนะครับกับอีกหนึ่งอู่นะครับ MSR หรือ เม่นโซล่า นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
Young and I still gotta grow. Know that I'm working the most, no, I'm never gonna choke, and I'm looking back down on the people below. I've been keeping real, I've been doing what I feel, I've been out here trying to
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบและมีใจรักในการแต่งรถนะครับผมหรือว่ารถซิ่งอะไรประมาณนี้ ก็ขอเพื่อนๆเข้าไปวิ่งกันในสนามดีกว่า เพราะว่า ปลอดภัยและก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่ผู้คนสัญจรใช้ถนน แล้วก็เพื่อนๆรอบข้างด้วยครับผม แล้วก็มีรางวัลการันตีเราไปสนุกกันในสนามดีกว่าครับผม ขอบคุณครับ
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time. I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again. I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and then stabbing my back. They will knock me off track. No, no. Too many.